สวัสดีครับน้องๆ เราก็จะมาฝึกทำข้อสอบในรูปแบบของ conversation กันอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็น part ที่ 7 แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 10-11 ข้อนะครับ เริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ สถานการณ์ก็คือ situation นะครับ สถานการณ์ก็คือเมย์นะครับ see พรนะครับ ก็เจอพร at the bus station after school หลังเลิกเรียน เมย์ก็บอก hello พร พรก็บอก hello เมย์ I'm not so good นะครับ ก็น่าจะถามในรูปแบบว่า คุณสบายดีไหมลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้อแรกก็ how have you been นะครับ how have you been ก็คือคุณสบายดีไหม แต่ว่า how have you been เนี่ยจะใช้กับเพื่อนสนิท ใช้กับคนที่สนิทกันนะครับ และไม่ได้เจอกันมานานนะครับ เพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันมานาน How's your father? โอ้ นี่ถามเกี่ยวพ่อเลย ก็พ่อสบายดีไหมอะไรเงี้ยนะ How's your work? งานคุณเป็นอย่างไรนะครับ How do you do ก็แปลว่า คุณสบายดีไหม แต่ how do you do เนี่ย ก็คือจะใช้กับการพบกันครั้งแรกนะครับ การพบเจอกันครั้งแรก แล้วเราก็ต้องถามเขาว่า แล้วเราต้องการถามเขาว่าคุณสบายดีไหมนะครับ ประโยคนี้ก็คือเมย์กับพรเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านานๆมาเจอกันทีนะครับ ก็ใช้ว่า how have you been นะครับ พรก็ตอบว่า hello May I'm not so good ฉันไม่ค่อยดีนะครับไม่ฉันไม่ค่อยจะดีอ่ะในสภาวะการท่านปัจจุบันก็คืออาจจะมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับคราวนี้มาดูในโจทย์ข้อที่ 2 นะครับ สถานการณ์ก็คือ ทอม dropped นะครับ Jim's mobile phone ก็คือทอมทำโทรศัพท์มือถือนะครับ ของจิมตกนะครับ ทอมก็บอก I dropped your mobile phone จิมก็บอกว่า let me have a look นะครับ let me have a look ขอฉันดูมันหน่อยนะ ขอฉันดูมันหน่อย I don't think it's broken ฉันคิดว่ามันยังไม่แตกนะครับ ก็คือตกลงไปแต่ว่ามันยังไม่แตกหัก ทอมก็น่าจะตอบว่าไง เพราะจิมบอก that's alright นะครับ ข้อแรกก็คือ I think it's too old โอ้ฉันคิดว่ามันเก่าแล้ว I'm sorry about that ฉันเสียใจกับสิ่งที่ทำไปนะครับ It's dropped on the carpet นะครับ แล้วก็ can you buy a new one? คุณจะซื้อมันใหม่ไหม อันหนึ่งนะ ซื้อมันใหม่ไหม ก็คือประโยคนี้ก็คือ ทอมก็ต้องตอบว่า I'm sorry about that นะครับ เพราะว่าทอมเป็นคนทำโทรศัพท์มือถือของจิมนะครับหล่น แต่ว่าจิมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันยังไม่แตกครับ เสร็จแล้วก็จิมก็ตอบว่า ทอมก็บอกว่า I'm sorry about that จิมก็บอก It's alright ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับคราวนี้มาดูข้อที่ 3 นะครับ At the department store นะครับ ที่ห้างสรรพสินค้า เจมส์ก็คุยกับบ๊อบนะครับ Where's the toilet นะครับ เจมส์ก็ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนนะครับ บ๊อบก็บอกว่า It's on the third floor นะครับ ก็อยู่ที่ชั้น 3 เจมส์ก็น่าจะพูดว่าอะไรนะครับตรงนี้ Oops นะครับ ก็เป็นคำอุทานหรือว่า I'm sorry หรือ excuse me หรือ good morning ก็คือในกรณีที่เราจะถามเส้นทางนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะใช้คำว่า excuse me นะครับ Where's the toilet นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น excuse me นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับข้อนี้ ข้อที่ 4 สถานการณ์ก็คือ woman ask man นะครับ for the time ก็ถามเกี่ยวกับเวลา woman ก็บอกว่า excuse me ผู้ชายก็ตอบนะครับ man ก็ตอบว่า yes it's นะครับ2:37 นาทีนะครับ woman ก็บอก thank you นะครับ ก็ดู choice ว่าน่าจะเป็นข้อไหน What does it say มันพูดว่าอะไร ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ What does the clock say นาฬิกามันบอกเวลาว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ การถามเกี่ยวกับเวลาก็คือ excuse me ก็ใช้คำว่า do you have the time please นะครับ Do you have the time please ก็คือตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ You do have a watch please อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ตอบข้อ 3ข้อนี้ข้อ 5 สถานการณ์ก็ at the party นะครับ ที่งานเลี้ยง It's almost 11 o'clock นะครับ โอ้ มันเป็นเวลา 11 นาฬิกาแล้ว I have to go have to แปลว่าต้องนะครับ ฉันต้องไปแล้วนะครับ ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ละ See you later เราพบกันใหม่นะ คิมก็น่าจะบอกว่าไงครับ Take care นะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ No problem ไม่มีปัญหา ก็ไม่น่าจะใช่ Don't mention it ไม่เป็นไร Come back to see me แล้วกลับมาเจอกันอีกนะครับ ก็เขาจะไปแล้วก็ต้องบอกว่า take care นะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้อที่ 6 สถานการณ์ก็ที่สถานีรถไฟนะครับ Railway Station แดง and ดำ are saying goodbye ก็พูดล่ำลากัน แดงก็บอก It's nearly 5 โอ้ มันใกล้เวลา5โมงแล้ว I have got to run. I have got to run ก็คือ ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ละ ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แล้วนะ Me too. แดงดำก็บอกฉันก็เหมือนกันเสร็จแล้วก็เขาก็น่าจะพูดว่าไงครับ You too ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ Be careful ระมัดระวังด้วยนะ See you tomorrow เราไว้พบกันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าแดงบอก see you นะครับ ก็ต้องเป็น see you tomorrow แดงก็ตอบว่า see you นะไว้พบกันวันพรุ่งนี้ Don't run the fast อย่าวิ่งเร็วนะ ก็ไม่ใช่นะครับ ประโยคนี้ก็คือ I have got to run นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า ฉันจะต้องวิ่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ I have got to run ก็คือสำนวนหมายถึงว่า ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แล้ว ฉันต้องรีบไปแล้วลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้อนี้ข้อที่ 7 สถานการณ์ after work on Friday นะครับ สุดาก็บอกว่า have a good weekend นะครับ have a good weekend ก็คือเราก็จะได้ช่วงเวลาดีๆนะครับ ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้มีความสุขในสุดสัปดาห์นี้ เพราะส่วนใหญ่ก็คือ weekend ก็คือเป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งจะเป็นวันหยุดและเสาร์ที่เราจะได้พักผ่อน เขาจะบอก have a good weekend เสร็จแล้วการตอบก็ตอบว่าอย่างไรนะครับ Thanks, you too. ขอบใจนะ คุณก็เหมือนกันนะ Take your time นะครับ Take your time ก็คือตามสบายเลยนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน อันนี้ก็ไม่ตรงประเด็นนะครับ Good morning โอ้ สวัสดียามเช้าก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน It's getting late นะครับ มันกำลังจะสายแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบ Thanks, you too นะครับ สุดาก็บอก Have a good weekend นะครับ โอ้ วันนี้มันวันศุกร์แล้วนี่ ก็ขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีนะครับ มีความสุขกับวันสุดสัปดาห์นี้วันหยุดเสาร์ที่นี้ แอนก็ต้องบอกว่า Thanks, you too. ข้อที่ 8 ศักดา is talking to สาลินีนะครับ about her blouse นะครับ blouse ก็คือเสื้อผู้หญิงนะครับ เสื้อของผู้หญิง What a beautiful blouse. โอ้ มันเป็นเสื้อที่ชุดที่สวยมากเลย I like it very much. I like it very much. ฉันชอบมันมากเลย สาลินีก็น่าจะตอบว่าไงครับ เพราะสาลินีว่า I'm glad you like it ฉันดีใจที่คุณชอบมันนะครับ อันนี้ก็ thanks โอ้ขอบใจ หรือ if you say so นะครับ if you say so ก็คือว่าไงก็ว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยนะ ไม่น่าจะใช่ You're welcome ยินดีต้อนรับ I don't believe you ฉันไม่เชื่อคุณนะครับคำนี้ก็ต้องบอก thanks นะครับ สุดพูดง่ายๆก็ศักดาก็บอกว่า What a beautiful blouse มันช่างเป็นเสื้อผ้านะ เป็นชุดเนี่ยที่สวยงามจริงๆ I like it very much ฉันชอบมันมากๆเลยนะครับสาลินีก็บอก thanks I'm glad you like it ฉันดีใจที่เธอชอบมันนะครับ ข้อที่ 9 นะครับก็ Susan stays at Alex house for one week ก็คือซูซานเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านอเล็กซ์เป็นเวลา 1 สัปดาห์แล้วซูซานก็บอกว่า thank you very much for everything ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกสิ่งอเล็กซ์ก็น่าจะตอบว่าไงครับ Not at all ไม่เป็นไร It's been a pleasure. It's been a pleasure ก็คือ ด้วยความยินดีนะครับหรือว่าข้อ 2 Pleased to meet you ดีใจที่ได้พบคุณ รู้สึกดีที่ได้พบคุณ Congratulations ก็แสดงความยินดีนะครับ Never mind ไม่เป็นไร ก็ต้องตอบข้อหนึ่งนะครับ ก็ซูซานนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านอเล็กซ์เป็นเวลา1สัปดาห์ก็บอกว่า Thank you very much for everything ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งอเล็กซ์ก็บอกว่า Not at all ไม่เป็นไร It's been a pleasure ก็คือด้วยความยินดีนะครับข้อ 10 At home a son ก็คือลูกชาย is talking to his mother ก็พูดกับแม่ของเขา son ก็บอก I'm sorry mom ผมเสียใจกับแม่ I'm forgot forgot แปลว่าลืมนะครับ I forgot to send นะครับส่ง I forgot to send your letter ผมลืมส่งจดหมายของคุณของแม่นะครับ mother ก็จะบอกว่าไงสารมาก็ว่า You can do it tomorrow คุณค่อยส่งมันวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ Too bad โอ้โหเลวมากเลย แย่มากเลย แม่ก็จะบอกงี้ไหมครับ I don't believe it ฉันไม่เชื่อหรอกนะครับ You are so stupid นะครับ stupid ก็คือช่างโง่เขลานัก ก็ไม่น่าจะใช่ครับ ก็คือ never mind dear ไม่เป็นไรนะที่รัก You can do it tomorrow ก็คือคุณสามารถเธอก็ค่อยส่งมันวันพรุ่งนี้ ลักษณะอย่างนี้นะครับข้อ 11 ข้อสุดท้าย going to a movie กำลังจะไปดูหนัง เจอรี่กับแอนสนทนากัน เจอรี่บอกว่า I heard Harry Potter is playing at the movie theater ครับ playing at the movie theater คือหนัง Harry Potter เนี่ยกำลังเล่นในโรงหนังตอนนี้เลยนะครับ ก็แอนก็บอกว่า I would like ก็คือฉันก็ชอบนะ but I'm afraid แต่ฉันเกรงว่า I can't ฉันไม่สามารถไปได้นะครับ I have to do my report ก็คือฉันต้องทำรายงานของฉัน แต่ว่าเนี่ยประโยคนี้คือว่าหนังกำลังจะเล่นนะ ก็น่าจะไง Do you like it? เธอชอบมันไหม Let's go and see เรารีบไปกันเถอะเพื่อจะดูมันนะครับ Let's go and see it ก็คือไปเรารีบไป ไปกันเถอะ คือจะไปดูหนังแล้วนะตอนนี้ต้องรีบเข้าโรงหนังแล้ว Have you ever seen it? Have you ever คือว่าเคยนะครับ คุณเคยดูมันไหม Do you have a free time? คุณมีเวลาว่างไหมข้อนี้ก็ต้องบอกว่า Let's go and see it นะครับ เพราะว่าเจอรี่บอกว่าฉันได้ยินว่า Harry Potter is playing at the movie theater is playing ก็คือกำลังจะเล่นนะครับ หนังเรื่องนี้กำลังจะฉายใน movie ก็เลยเชื้อเชิญว่า Let's go and see it แต่แอนบอกว่า I like but I'm afraid แต่ฉันเกรงว่า I can't. I have to go. I have to do my report ก็คือฉันมีรายงานที่ต้องทำนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการวิเคราะห์โจทย์ conversation นะครับ ที่เป็นลักษณะโจทย์ในการเตรียมสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร